สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ แต่วันนี้ก็จะมีไอเทมของฟรีแจกอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมฟรีไอเทมโค้ดไอเทมเพชรนะครับผมก็จะสุ่มแจกรางวัลนะครับ ก็ให้ไปหลายคนมากนะครับ ก็รอบนี้ก็จะตอบตรงในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะโพสต์ตรงที่ชุมชนนะครับอ่าใครอยากได้นะครับทำตามกติกาให้ถูกนะครับผมกติกาหน้าจอนะครับตามนี้เลยนะครับเนาะหลายคนนะครับก็ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ ใครแบบว่าอยากรู้ว่ามันได้จริงไม่ได้จริงนะครับ ก็ให้มาใน stream ได้นะครับ ว่าเฮ้ยได้จริงหรือเปล่านะครับ เราก็แจกกันให้เห็นเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมที่แบบว่ากำลังจะหมดหรือว่า มานะครับก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับผมก็ทำการได้เล่นไปละนะครับ ก็ซื้อ ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าซื้อมาเกือบหมดเลยนะครับ ผมโอ้โหซื้อมาทุกอย่างเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับ แล้วก็ไฮไปบุ๊กนะครับ สายฟรีก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ แล้วของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับอืม สายเขียวสายเขียวนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีนะครับ หรือว่าไอเทมโค้ดนะครับ ก็จะเป็นโค้ดอะไรไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากได้นะครับอ่า ก็จะเป็นกล่อง skin ปืนนะครับอืมอยากได้ปะอยากได้ปะเออ skin ปืนนะครับ แล้วก็กล่องเป็นแบบนี้นะครับ กล่องแบบนี้เลย อ่าลูกซองม่วงนะครับ แต่ ไม่รู้ว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะ มียี่สิบสี่ชั่วโมงสามวันเจ็ดวัน อ่าแล้วก็ถาวรนะครับ มีวีเดสด้วย ดวงดวงซวยก็ได้วีเดสนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นกล่องคล้ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีซองอยู่ข้างในนะครับอืม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skin ปืนนะครับ หรือว่าโค้ดนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็มีเติมเกมนะครับแล้วก็เก้าเนาะรับ skin รถนะครับอืมประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ Booyah Pass ก็อย่าลืม ทำภารกิจรับด้วยนะครับ เพราะว่า จะเปลี่ยนใหม่แล้วเด้อคนดูนะครับ รีบนะครับผมเนาะก็ซีซั่นนี้ก็จะหมดแล้วนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆได้ใจความนะครับไม่ยากนะครับผมเนาะบ๊ายบายครับ
แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบสุ่มเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าแล้วมีเครดิตด้วยไม่โกงแน่นอนเข้าสุ่มไม่มีเกลือครั้งละ เก้าสิบเก้า point กดสุ่มเลย ได้หมวก F แล้วนะทุกคนนะครับรหัสมาแล้วเชื่อมเฟซไปรีวิวกัน มีหมวก F จริงๆนะครับทุกคนคุ้มมากเลยแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยเว็บแจกวันละ สิบ ไอ ดี